อันนี้จะเป็นในส่วนของ Crunchy Dirty นะคะ Crunchy Dirty นะคะ ภาษาไทยนะคะ ชื่อตอนแรกเดินอ่านก็งงๆนิดนึง มันคือกาแฟสกปรกกรุบ มันกรุบยังไง มันสกปรกยังไงนะคะ นี่เขาบอกว่าเป็นเมนูที่ขึ้นชื่อเหมือนกันนะคะ แล้วก็ยอดฮิตของที่นี่เหมือนกัน สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเดือนอีกแล้วนะคะ ห่างหายกันไปนานนานนานจนเดือนจำไม่ได้แล้วว่าเปิดช่องเนี่ยเปิดยังไงนะคะ วันนี้เดือนพามาเที่ยวคาเฟ่นะคะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะ ว่าวันนี้เดือนพาไปเที่ยวคาเฟ่ที่ไหนนะคะ ตามเดือนมาเลย ตาแด นี่ค่ะตามป้ายเลยค่ะ ชื่อป้ายว่า KAWA คาเฟ่นะคะ เวลาเปิดปิดก็คือ เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะคะ คาเฟ่อันนี้ค่ะเพิ่งเปิดได้ไม่นาน เปิดได้ประมาณเดือนกว่าๆเองนะคะ ติดริมแม่น้ำท่าจีนนะคะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะ ว่าข้างในเนี่ยจะมีเครื่องดื่มมีขนมอะไร ตามกันมาเลย ทางเข้า ไฮโซมาก เอาจริง ดูดิประตู โอ้โห ดูสิคะ อลังการเวอร์วังมากนะคะ ไปค่ะ นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวเรามาสั่งเครื่องดื่มกับขนมของที่นี่กันนะคะ Signature เมนูของที่นี่นะคะ ก็จะมีเป็นเอสเปรสโซ่แล้วก็ Crunchy Dirty Coconut Blossom แล้วก็ Lemon Baby นะคะ ส่วนวันนี้ของเดือนเดือนจะสั่งเป็น Coconut Blossom นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ามันหน้าตาเป็นยังไง แล้วก็ มีกาแฟแล้วเราก็ต้องมีขนมใช่ไหมคะ มาดูค่ะ เออ เดี๋ยวเดือนจะสั่งเป็นตัว คอฟเฟิลนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าตามันจะน่ากินขนาดไหน ตามเดินมาเลยค่ะ เอาละค่ะ ก็เครื่องดื่มกับขนมที่เดือนสั่งมาแล้วนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตถอดแมสนะคะ จะได้เห็นหน้าสวยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าค่ะ ว่าที่เดือนสั่งไปรสชาติจะเป็นยังไงนะคะ เริ่มจากอันนี้ก่อนเลย Coconut Blossom นะคะ เป็นกาแฟเอสเปรสโซ่นะคะ ที่ใส่ ส่วนผสมของมะพร้าว แล้วก็จะใช้น้ำมะพร้าวนะคะ แทนน้ำหวานนะคะ มาชิมกันค่ะ อืม อืม ความรู้สึกก็คือมันจะเป็นแบบเป็นกาแฟเอสเปรสโซ่ที่เหมือนแบบ เรากินน้ำมะพร้าวอ่ะนึกออกไหมเป็นน้ำมะพร้าวกับกาแฟที่ผสมกัน แต่ว่ากลิ่นกาแฟจะไม่แรงนะคะ มันจะเป็นออกไปทางน้ำมะพร้าวซะมากกว่านะคะ แล้วก็เขามีในส่วนของ เนื้อมะพร้าวมาให้ด้วย อืม น้ำมะพร้าวอร่อย อร่อยเลย แล้วก็นะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของ Crunchy Dirty นะคะ Crunchy Dirty นะคะ ภาษาไทยนะคะ ชื่อตอนแรกเดินอ่านก็งงๆนิดนึง มันคือกาแฟสกปรกกรุบ มันกรุบยังไง มันสกปรกยังไงนะคะ ก็คือมันเป็นตัวเอสเปรสโซ่อะค่ะ แต่ว่าขอบๆเขาเนี่ยเหมือนจะแบบ อ่า น่าจะใส่ไปในส่วนของพวก อ่า เขาเรียกอะไรนะ คล้ายๆพวกคอนเฟลกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เด็กเรียกไม่ถูกเหมือนกันนะคะ อยู่ข้างๆแก้วนะคะ แล้วก็จะมีเขาจะลอยหน้าตัวเอสเปรสโซ่มาด้วยอย่างนี้นะคะ ส่วนข้างในนี้ก็จะมีครีม มีนม เรามาชิมกันดีกว่าค่ะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง อือหือ บอกเลยว่า อันเนี้ยใครไม่กินกาแฟเข้ม ดุนไม่แนะนำนะ <laughs> คือมันเข้มมาก มันคือมันเข้มเอสเปรสโซ่ แล้วมันก็จะมีความครีม นิดๆ ส่วนนมแทบจะไม่มีเลยนะคะ แต่ถามว่ารสชาติอร่อยไหม อร่อย ก็คือเมื่อกี้เดินกินไปเนี่ยเกือบหนึ่งช้อน คือแบบตื่นเลยอะ่ะ คืนนี้สามารถดูซีรีส์ได้ถึงเช้าเลยอะค่ะ ยังไงก็มาลองชิมดูนะคะ สำหรับคนที่ชอบกาแฟเข้มๆนะคะ ในส่วนของขนมนะคะ วันนี้นะคะ อันแรกเมนูแรกนะคะ จะเป็นในส่วนของ Croffle Milk Honey นะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นน้ำผึ้ง ส่วนนี้จะเป็น Croffle นะคะ เรามาดูกันค่ะ อันนี้เขาบอกว่าเป็นเมนูที่ขึ้นชื่อเหมือนกันนะคะ แล้วก็ยอดฮิตของที่นี่เหมือนกัน ราดน้ำผึ้งฉ่ำๆนะจ๊ะ มาจ้ะ แล้วก็ เรามาชิม อืม คอฟเฟิลกรอบมาก
คือแบบ ต้องค่อยๆหั่นอ่ะกลัวมันกระโดด ชุบ ไอ้ยาอึดฮึบอ่ะ อ๋อ อืม อืม แป้งค่อนข้างที่จะกรอบมากนะคะแล้วก็ พอราดน้ำผึ้งลงไปอ่ะ มันลงตัวมากกินคู่กับกาแฟคือ อร่อยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันมันจะมีอีกเมนูหนึ่งที่ ร้านบอกว่าเป็นเมนูที่แบบ ขึ้นชื่อของทางร้านเดี๋ยวเราเดี๋ยวเดินพาไปดูว่ามันเป็นเมนูอะไรนะคะไปกันค่ะ นะคะต่อไปนะคะเป็นเมนู signature ของร้านนะคะซึ่งเจ้าของร้านเขาแนะนำมานะคะมันคือ ครัวซองส้มโอราดซอส lemon curd นะคะเรามาชิมกันดีกว่าค่ะว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง ชึบอู นี่เนื้อส้มโอเน้นๆเลยนะคะ อืม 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 เอ้ยอร่อยอ่ะ คือรสชาตินะครัวซองกรอบแล้วก็ ส้มโอหวานมากหวานจริงๆแล้วก็พอมีซอสตัว lemon curd เข้ามาด้วยอ่ะมันตัดกันคือซอส lemon curd อ่ะมันไม่ได้เปรี้ยวโดดอ่ะคือมันแบบมันเปรี้ยวนิดๆให้ความหวานคือมันตัดกับรสชาติส้มโอได้ดีนะคะคือ เหมาะสมแล้วครับท่านที่เป็นเมนู signature ของร้านคืออร่อยจริงๆอร่อยอ่ะเออปกติเดือนเป็นคนที่ไม่กินครัวซองนะเพราะเดี๋ยวรู้สึกว่ามันมันแห้งๆไง แต่พอมาเจอครัวซองเนี้ย ไลค์เลยชอบอร่อยต้องมาลองส่วนอีกอันนึงนะคะที่ทางร้านเขาให้มานะคะก็จะเป็นในส่วนของ ส้มโอ ก็คือนครปฐมเนี่ย ของขึ้นชื่อผลไม้เขาเนี่ยน่าจะเป็นส้มโอทองดีนะคะก็คือถ้าใครอยากกินส้มโอนะคะที่ร้านก็มีขายนะคะลูกละหนึ่งร้อยสามสิบบาททางร้านมีบริการแกะให้ฟรีด้วยนะ มาชิมกันดีกว่าค่ะขออนุญาตใช้มือนะจ๊ะ แกะมาสวยมากอะเธอ ดูดิ เนื้อดีเวอร์อืมอืม โคตรหวานเลย หวานมาก หวานสุดของดี ไม่พูดเยอะมาลองนะเดี๋ยวเดือนขอตัวไปกินก่อนนะกาแฟเดือนละลายแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเดือนจะพาไปดูบรรยากาศรอบร้านอีกทีหนึ่งนะคะ
ก็ฝากร้าน KAWA Coffee and Co ด้วยนะคะ ก็ในอนาคตก็จะมีโซน Co-working Space ด้านบน แล้วก็มีโฮสเทล ฝากติดตามทางเพจ Facebook แล้วก็ ไอ จี ด้วยนะคะ แล้วก็ร้านเปิด เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็น ปิดทุกวันอังคารครับ แล้วก็เบอร์ร้าน ศูนย์หกสี่ เก้าแปดสาม สองสี่ห้าสี่ ครับ อยู่ตรงทรงคนองซอยสี่ครับ ก็ก่อนข้ามสะพานข้ามแม่น้ำทรงคนองรัฐประชาสามัคคีครับ ถ้าเกิดลูกค้าหาไม่เจอ ก็สามารถ search หาใน Google Map ได้ครับ หรือไม่ก็โทรมาสอบถามที่ร้านได้
เอาละค่ะ ก็มาถึงช่วงท้ายรายการของช่องตามมาเที่ยวแล้วนะคะ วันนี้เดือนจะบอกว่าเดือนฟินมากจริงๆนะคะ ห่างหายจากการเที่ยวคาเฟ่ไปนานมาก ไม่ได้กินขนม ไม่ได้กินกาแฟอร่อยๆฟินๆแบบนี้มานานแล้วนะคะ วันนี้มีความสุขจริงๆค่ะ แล้วก็ครั้งหน้านะคะ เดือนจะพาไปเที่ยวที่ไหนหรือพาไปกินอะไร อย่าลืมติดตามกันนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เดือนด้วยนะ แล้วก็ทุกคนค่ะ การ์ดอย่าตกนะคะ ไปไหนอย่าลืมใส่แมสและรักษาระยะห่างด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ